ท่าแพลงนะคะ สี่สิบห้า วินาที สอง เซตค่ะ ไปค่ะ ต่อด้วยท่า push up นะคะ อีก สอง เซต เซตละ สิบ ครั้งค่ะทุกคน ไป เก้ากับสิบ เกือบไม่ลง ไม่สิ ลง แต่เกือบไม่ขึ้น แล้วเราจะไปต่อด้วยท่า Mountain Climber นะคะ สวัสดีเพื่อนๆจากประเทศฝรั่งเศสค่ะ ก่อนแอรี่จะออกไปวิ่งวันนี้นะคะ จะมาชวนเพื่อนๆคุยกันว่าอะไรคือแรงบันดาลใจให้แอรี่ออกไปวิ่งเกือบทุกวันนะคะ แล้ววิ่งเสร็จแล้วต้องส่งการบ้านด้วยหรอ ส่งให้ใคร ท้ายคลิปนะคะ แอรี่จะมีรีวิวนาฬิกาเรือนนี้ด้วยค่ะ มาย้อนไทม์ไลน์กันไปเมื่อ สาม ปีที่แล้วนะคะ จุดเริ่มต้นเนี่ยเกิดจากแอรี่ย้ายบ้านค่ะ ย้ายจากตอนใต้ของประเทศฝรั่งเศสนะคะ ขึ้นไปอยู่ทางแถบเอ่อเจนีวาของประเทศเอ่อสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ที่มีทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในทวีปยุโรป แล้วแอรี่ก็คิดว่ามันน่าจะสวยที่สุดเท่าที่แอรี่เคยเห็นมานะคะทุกคน นั่นก็คือ Lake เจนีวาค่ะ เอ่อเดี๋ยวกลับมาเรื่องของเรานะคะ แล้วตอนนั้นเนี่ยแอรี่ก็ยังไม่ได้ทำงานค่ะ เอ่อก็ยังมีความ enjoy กับการเอ่อนัดเพื่อนๆแม่บ้านสายฝอนะคะ จิบกาแฟยามบ่ายบ้าง แล้วไหนจะพวกอาหารคาวหวานค่ะทุกคน เราก็ไม่เคยขาดนะคะ แต่นั่นไม่ใช่เหตุผลค่ะ มันเกิดจากเหตุผลที่เราไม่ได้ดูตัวดูแลตัวเอง ก็เลยทำให้น้ำหนักแอรี่เนี่ยพุ่งสูงขึ้นไปถึง ห้าสิบสอง กิโลกรัมค่ะทุกคน ทุกคนดูความพังนะ มันพังจริงๆอะ ก็เลยต้องหันมาคุยกับตัวเองค่ะทุกคน ตอนนั้นบอกเลยว่าอยากลดน้ำหนัก อยากผอม เพราะคิดว่าถ้าเกิดผอมเนี่ยแล้วจะสวย ก็เลยมาคุยกับเพื่อนสนิทกัน สามสี่ คนนะคะ ว่าเฮ้ยถึงเวลาแล้วหรือเปล่าที่เราจะต้องดูแลตัวเองกันอย่างจริงจังแล้ว ก็เลยชวนกันมาออกกำลังกาย ชวนกันมา ทานอาหารดีๆ ว่าเฮ้ยวันนี้ต้องทานอะไร นั่นนี่โน่นนั่น แต่ทุกคนมันไม่ได้ผลค่ะ มันเหมือนเป็นการสร้างภาพอะค่ะ แล้วเราก็ไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน เราไม่มีเส้นตายที่แน่นอน แล้วก็ไม่มีแรงกดดันค่ะ มันก็เลยมาสู่กระบวนการการแข่งขันค่ะทุกคน ก็สามคนที่คุยกัน แล้วก็อีกคนหนึ่งก็เป็นกรรมการค่ะ มันเลยทำให้เรารู้สึกแบบเฮ้ย มันฮึกเหิมอะ ฉันต้องชนะ มีแต่คนอ่อนแอเท่านั้นที่พ่ายแพ้ แล้วตอนนั้นทุกคนก็ตั้งเป้าหมายของตัวเองกันนะคะ ที่คิดว่าจะไปถึง แอรี่น้ำหนักอยู่ที่ ห้าสิบสอง กิโลกรัม ก็ตั้งเป้าหมายอยู่ที่ สี่สิบห้า กิโลกรัมค่ะ ถามว่าตอนนั้นคิดว่าตัวเองตั้งเป้าหมายสูงเกินไปนะคะ เอ่อ ต้องลดไปถึง เจ็ด กิโลกรัมเลยค่ะทุกคน เอาจริงๆที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ค่ะ ประมาณ สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด ขึ้นลงไม่เกินค่ะ เราใช้เวลาแข่งกันทั้งหมด สาม เดือนนะคะ เริ่มเดือนมีนาคม แล้วก็ไปประกาศผลเดือนมิถุนายน ตอนนั้นแอรี่ใช้วิธีการออกกำลังกายอย่างเดียวนะคะ ก็ด้วยการวิ่งแล้วก็มี cardio เต้นตามยูทูบเบอร์ต่างๆนะคะ ก็ทำอย่างนี้ไปประมาณเกือบหนึ่งเดือนค่ะทุกคน ถามว่ามันไม่ได้ผลค่ะ คือพอเรายิ่งเหนื่อยเนี่ยเราก็ยิ่งกินค่ะ ตอนนั้นน้ำหนักลงมาประมาณหลักขีดค่ะทุกคน Bonjour! Vous allez où? Promenade? Du sport? <laughs> Allez! เอาไงล่ะตอนนั้นก็เลยหันกลับมาคุยกับตัวเองอีกครั้งค่ะ คิดว่าจะต้องดูแลเรื่องอาหารการกินให้มากกว่านี้ใช่ไหม ก็เลยเข้าไปศึกษาในอินเทอร์เน็ตอย่างจริงจังค่ะทุกคน ก็เลยได้วิธีที่คิดว่าน่าจะเหมาะสมสำหรับตอนนั้นก็คือการลดคาร์โบไฮเดรตค่ะ แล้วก็เลือกทานอาหารที่เป็นกากใยเยอะๆ อย่างเช่นพวกผักบรอกโคลีอย่างเงี้ยค่ะ แล้วอีกวิธีหนึ่งที่แอรี่ใช้ก็คือการตักตวงปริมาณอาหารโดยคำนวณแคลอรี่นะคะ ปัญหาของเราทุกคนคืออะไร คือเราเอาเข้าไปเนี่ยมันเยอะกว่าที่ร่างกายเราต้องการค่ะทุกคน อืม แล้วก็เริ่มหันมาทำ meal prep ค่ะทุกคน เปลี่ยนวิธีการปรุงอาหาร จากที่เคยผัดผักด้วยน้ำมัน ปรุงด้วยน้ำมันหอย แอรี่ก็จะใช้วิธีการนึ่งแทนค่ะ เมนูเผ็ดๆก็ยังทานอยู่นะคะ แต่จะใช้พวกอกไก่อะค่ะ มาทำเป็น เอ่อ เมนูลาบบ้าง เอ่อ อย่างเมนูคั่วกลิ้งนะคะ แอรี่ก็จะใช้พวก เอ่อ ทูน่ากระป๋องแทนค่ะ ก็ทำแบบนี้นะคะทุกคน แล้วก็ยังคงออกกำลังกายอยู่นะคะ เอ่อ วันละอย่างน้อย สามสิบ นาทีค่ะ ทำแบบนี้นะคะทุกคน น้ำหนักมันก็ค่อยๆลด ค่อยๆลดลงมาค่ะ อืม ช่วงนี้พักเบรกโฆษณาแป๊บนึงนะคะ พอเราแข่งขันไปเนี่ย เราก็เริ่มอยากได้กองเชียร์ค่ะ <laughs> คือการแข่งขันมันก็ต้องมีกองเชียร์ใช่ไหมคะ แล้วมันอาจจะดีสำหรับพวกเราด้วยว่าจะได้มาเป็นแรงกดดันให้เราทั้งสามคนนะคะ ตอนนั้นก็เลยอยากจะชวนเพื่อนๆนะคะ ที่รักๆกันเนี่ยมาเป็น เอฟ ซี ก็เลยเกิดกลุ่มนี้ขึ้นมาค่ะทุกคน ชื่อกลุ่มว่าเรียกฉันว่ามาดามเฮลตี้ คือตามคอนเซปต์เลยค่ะ เราอยากเป็นผู้หญิงที่สวยแล้วก็สุขภาพดีค่ะ ตอนนั้นเนี่ยแอรี่ก็จะรับหน้าที่เป็นแอดมินนะคะ พร้อมกับเพื่อนอีกคนหนึ่งที่จะคอยเอ่ออัปโหลดเอ่อ activity ต่างๆในระหว่างการแข่งขัน รวมทั้งการส่งการบ้านด้วยนะคะ แล้วก็ตัดสลับมาวันประกาศผลค่ะทุกคน <laughs> แอรี่ขึ้นชั่งน้ำหนักนะคะ ส่งกรรมการวันนั้นชั่งได้อยู่ที่ สี่สิบห้าจุดแปด กิโลกรัมค่ะ ใช่ค่ะทุกคน แอรี่แพ้ <laughs> คือถามว่าวันนั้นอ่อนแอไหม ก็ไม่นะ แต่รู้สึกว่าแฮปปี้กับตัวเองมากๆเลยนะคะ ที่ได้ทำอะไรสนุกๆแบบนี้ รวมทั้งการได้ดูแลตัวเองด้วยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ แอรี่ก็ยังคงดูแลกลุ่มนี้เสมอมานะคะ พร้อมๆกับเพื่อนๆหลายๆคนในกลุ่มก็ยังคงแบ่งปันหรือแชร์ไอเดียในการดูแลตัวเองยังไงให้สุขภาพดีให้สมกับเป็นมาดามเฮลตี้นะคะ แล้วก็ยังมีทั้งการส่งการบ้านด้วย บางคนเนี่ยก็จะส่งการบ้านสายโยคะ บางคนก็ส่งการบ้านสายเอ่อ bodyweight อะไรประมาณนี้ค่ะ ส่วนแอรี่จะมาสายวิ่งค่ะทุกคน มาละหลายรอบแล้วใช่ไหมคะส่งการบ้านคืออะไร คือตอนนั้นเนี่ยเริ่มจากที่แอรี่เนี่ยออกไปวิ่งใช่ไหมคะ แล้วพอวิ่งเสร็จเนี่ยก็จะให้รางวัลตัวเองด้วยการเซลฟี่ค่ะทุกคนเซลฟี่ทีละหลายๆรูป คือทุกคนรู้ไหมตอนนั้นเนี่ยเราจะมีสารหรือฮอร์โมนเอ็นโดรฟินนะคะ มันหลั่งออกมาโดยตามธรรมชาติเลยนะคะ แล้วทำให้เรารู้สึกเนี่ยจะสวยเป็นพิเศษค่ะทุกคน พอแอรี่เลือกรูปที่ถูกใจได้นะคะทุกคนแอรี่ก็จะเอามาโหลดในแอปพลิเคชันที่มัน sync กับนาฬิกาตัวนี้นะคะ แล้วมันก็จะอัปโหลดพวก stat พวก รอบวิ่งนะคะ ระยะเวลาแล้วก็ระยะทางมาลงมาในรูปของเรานะคะ และแอรี่ก็จะใช้รูปนี้นะคะ เอาไปโพสต์ส่งการบ้านค่ะทุกคนในกลุ่มมาดามเฮลตี้และนี่ก็ถึงจะเป็นการส่งการบ้านอย่างสมบูรณ์แบบนะคะ นี่แหละค่ะทุกคนที่ไปที่มาของแฮชแท็กการส่งการบ้าน ซึ่งทุกคนก็จะรู้กันว่าเอาละเดี๋ยวแอดจะมาตามทุกคนส่งการบ้าน เดี๋ยวแอดจะมาชวนทุกคนกินผัก และนี่ก็เป็นแรงบันดาลใจทั้งหมดในการออกกำลังกายของแอรี่นะคะ แน่นอนค่ะ ทุกวันนี้ก็ยังพยายามทำหน้าที่ในการส่งการบ้านให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็ยังไม่ลืมด้วยนะคะ ที่จะชวนเพื่อนๆมาส่งการบ้านไปด้วยกัน ไม่ว่าเพื่อนคนนั้นเนี่ยจะนั่งหลังห้อง หรือว่าจะแอบกินขนมแอรี่เห็นนะ บางวันนะคะทุกคนแอรี่ก็มีแบบเออขี้เกียจเนาะบอกตรงๆเลย แต่เพื่อนๆก็เข้ามากดดันค่ะทุกคน แล้วก็พวกเขาทำสำเร็จค่ะแอรี่ออกไปเปลี่ยนรองเท้า แล้วก็ออกไปวิ่งค่ะ ท้ายคลิปนะคะ เดี๋ยวแอรี่จะมีรีวิวนาฬิกาตัวนี้ด้วย นี่คือนาฬิกาที่แอรี่ใช้จับเวลาวิ่งนะคะเอ่อแอรี่ใช้แบรนด์ Garmin นะคะทุกคน รุ่น Forerunner สองสี่ห้า Music นะคะ ตามชื่อรุ่นเลยค่ะ พิเศษตรงที่ว่าสามารถเอ่อลิงก์กับแอปพลิเคชันเอ่อ Spotify ในการฟังเพลงได้โดยที่เราไม่ต้องเอามือถือออกไปวิ่งเลยนะคะทุกคน พาไปดูฟังก์ชันที่ใช้วิ่งนะคะ นี่ค่ะ ตัว Run แอรี่จะตั้งเอ่อเป็นตัว distance นะคะ แล้วก็เวลา แล้วก็ pace ค่ะ อ่า ตัวนาฬิกาทำงานด้วยระบบ จี พี เอส นะคะ เรามาดู My Day กันต่อนะคะทุกคน นี่ค่ะ ก็จะบอกค่า stat ต่างๆนะคะ อย่างเช่นพวกเอ่อ health stat อย่างเงี้ยนะคะ บอกการเต้นของหัวใจนะคะ แล้วก็ My Day ค่ะ วันนี้แอรี่วิ่งไป ห้า กิโลนะคะ แล้วก็มีนับก้าวให้ด้วยนะคะ วันนี้ได้ เจ็ดพันห้าร้อยสามสิบแปด ก้าวค่ะทุกคน ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะสำหรับวันนี้ แล้วก็มี notification จากแอปพลิเคชันต่างๆนะด้วยนะคะทุกคน ตอนนี้อากาศบ้านแอรี่อยู่ที่ ยี่สิบสาม องศานะคะ ก็มีลมเบาๆค่ะทุกคน แต่ตอนกลางวันลมแรงมาก ตัวนี้เป็น Event Today นะคะ วันนี้ก็ไม่มีอีเวนต์ใดๆนะคะ แต่พรุ่งนี้เป็นวันเกิดแอรี่ค่ะทุกคน แล้วก็ตัวนี้เป็นแอปพลิเคชันที่เชื่อมต่อกับ Spotify นะคะ ไว้ใช้ฟังเพลงค่ะทุกคน เป็น My Week นะคะ Last activity ค่ะ วันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ด้วยการส่งการบ้านพร้อมวนินค่ะ อ้าว หนีไปเฉยเลยทุกคน บ๊ายบายค่ะ